ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง กิ๊กอินเมกา นะคะ วันนี้มาทักทายหน้าบ้านค่ะ ก็รถ food truck เรามาแล้วนะคะ แต่ว่าปกติเนี่ยไม่ได้จอดที่บ้านแบบนี้ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราไปรับมาแล้วจากสถานที่ที่เราเช่าอยู่นะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะไปจุดไฟแล้ววันนี้เราจะไปทำงานกันค่ะ เดี๋ยวไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ นี่ก็คือแอลกอฮอล์ cube ก็คือเป็นแอลกอฮอล์ที่เป็นก้อนแบบนี้ จุดไฟติดดีมากแล้วก็ติดนานมากค่ะทุกคน ถึงแล้วค่ะทุกคน นี่ก็คืองานเลี้ยงบริษัทนะคะ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา เดี๋ยวกิ๊กขอตัวไป set up ก่อน แล้วเราก็จะมาขายพิซซ่ากันค่ะ
You just need one for now, right? Okay, you do both? I gotta start cooking, baby. It's eleven twenty-six right now.
I'm not sure. I'm not sure which table you want.
The other thing I want to comment on is, is the Tech Excel. Uh, I know we're in third place, but uh, we're trending the right.
เสร็จเรียบร้อย แล้วนะคะสำหรับวิดีโอแรกของเราวันนี้ ก็กิ๊กขายไปเรียบร้อยแล้ว ขายพิซซ่าได้ประมาณทั้งหมดเนี่ยน่าจะประมาณเกือบ แปดสิบ นะคะ เพราะว่าเขามีพนักงานอยู่ทั้งหมด เจ็ดสิบ คน แล้วก็มีกลับมาออเดอร์เพิ่มด้วย แล้วก็อย่างที่เห็นกิ๊กขายของไปพับกล่องไป เพราะว่าของเราหมดจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล่องหรือว่าของที่ใช้ทำพิซซ่านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้กิ๊กกับไทเลอร์อยู่ที่ร้านแล้ว เราจะต้องไปซื้อของเพิ่ม เพื่อที่จะมาทำพิซซ่าสำหรับกะที่สองนะคะ แต่กะที่สองเนี่ยเดี๋ยวกิ๊กจะนำเสนอในอีกวิดีโอนึง เพราะว่าเดี๋ยวจะยาวเกินไปนะคะทุกคน อย่าลืมไปติดตามชมกันได้นะคะ กิ๊กมีข่าวมาแจ้งนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยกิ๊กขออนุญาตนำคลิป part สองมารวมกับคลิป part หนึ่งเลย ไม่เหมือนกับที่ตอนแรกที่กิ๊กพูดเอาไว้ว่าเดี๋ยวจะทำอีก part แล้วก็เป็น อี พี สอง แต่ว่าวันนี้เนี่ยขออนุญาตเปลี่ยนแปลงนิดนึง เนื่องจากว่าคนเหลือน้อยมากนะคะ วันนี้เนี่ยมาแล้วคนเหลือน้อย เราไม่สามารถที่จะทำคลิปได้เต็มที่ เพราะฉะนั้นแล้วมันสั้นเกินไปกิ๊กขออนุญาตตัดไปรวมกันเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเจ้าของบริษัทจ่ายเรา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทให้มาเสิร์ฟพนักงาน ไม่ว่าจะขายได้เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็คือเป็นขั้นต่ำที่เราจะได้รับนะคะ วันนี้ขายไปแค่ ห้าพัน บาท แต่ว่าได้ทิปมาอีก หนึ่งหมื่น บาทเลยค่ะ ถือว่าเป็นทิปเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้เสียของไม่ได้เสียเวลาเลยก็คือเสร็จแล้วกลับบ้านเลย แล้วก็คนมาแค่นิดเดียวเองนะคะ ใช้เวลาไปแค่ สามสิบ นาทีเองทุกคน วันนี้บุญหล่นทับนะคะ <laughs> ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ วันนี้กิ๊กขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ